มาลงพื้นที่สำรวจการเดินทางของคนตาบอดและมนุษย์ล้อในกรุงเทพมหานครกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คุณวราวุธ ศิลปอาชากันต่อครับจากสถานีรถไฟฟ้าหน้าสยามพารากอนท่านรัฐมนตรีวราวุธก็ได้ทดลองนั่งเก้าอี้รถเข็นหรือวีลแชร์มาลงที่สถานีชิดลมเพื่อจะได้รู้สึกและรู้ซึ้งถึงชีวิตการเดินทางของมนุษย์ล้อและคนตาบอดครับ
นี่ฮะ
โอเค
นะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ โหเห็นไหมครับโอ้โหเจอไหมครับทุกทีฮะ
เอาแล้วดูแล้วครับก๊อกที่หนึ่ง
นี่ครับ
ตรงนี้เลยนี่พี่อ๋อยมันคือหลุมตรงนี้
นี่อย่างดีนะท่านเดินยังยกขึ้นได้ทันถ้าผมนี่คงจะขมำเลยมั้ง
ใช่ถ้าเกิด ก็เรียบร้อยเลยพี่อ๋อยต้องมาข้างนี้พี่
ใช่ครับผมต้องหลบตรงนี้นะฮะ
ฉะนั้นใครจะไปนึก
โอ้โหเห็นไหมเกือบอุบัติเหตุได้เลยนะครับเนี่ย
เนี่ย ใช่เกือบเนี่ยแล้วมันไม่ไปละ
ถ้าเราไม่ทรงเราจะเทถ้าเกิดทรงตัวไม่ดี
จบข่าว ก็เรียบร้อยเลยใครจะไปคิดแค่นิดเดียวแค่นี้
แค่นี้เองนะครับ ลองค่อยๆดูครับนะดูครับเอาละครับนี่ของจริงแล้วนะครับชีวิตจริงนะครับเนี่ย
โอ้เฮ้ย โอ้
โอ้โหเห็นไหมฮะ ดูครับเอียงบ้างเนินบ้างหลุมบ้างบ่อบ้างนะและนี่ต้องบอกว่าอยู่ในกรุงเทพชั้นในนะครับเนี่ยี่
น คือแยกราชประสงค์ถ้าล้อเล็กนี่ยากเหมือนกันนะพี่หน่อย
ใช่ นี่ครับแล้วแม้แต่รอยต่อต่างๆเนี่ย
เนี่ยถ้าเกิดตกตรงนี้เนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ย
แค่นี้ ใช่ เสร็จแล้วอย่างเงี้ยไปไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยถ้าล้อเล็กๆเรียบร้อยอีกเหมือนกัน
ครับเดี๋ยวตรงนู้นนะตรงนู้นนะครับลำตีครับดูครับ
โอ้โหเฮ้ย ผมดูลายก่อน
ดู <laughs> ลอง test ลองครับ
โอ้โหเนี่ยตรงเนี้ยต้องดูลายเหมือนตีกอล์ฟเลยเนี่ย โอ้โห
และเมื่อสำรวจการเดินทางของมนุษย์ล้อและคนตาบอดกันอย่างถึงพริกถึงขิงแล้วท่านรัฐมนตรีกระทรวงพม.คุณวราวุธ ศิลปอาชาก็ได้ข้อสรุปจากประสบการณ์ตรงในการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อจะได้นำไปขับเคลื่อนนโยบายในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและผู้สูงอายุได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนครับ
วันนี้นะครับในนามของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับนอกจากที่เราจะรู้เรื่องงานภารกิจของกระทรวงแล้วผมคิดว่าหัวใจสำคัญต้องรู้สึกด้วยเช่นกันไม่ใช่เพียงแค่มีองค์ความรู้การที่มาวันนี้มาเพื่อหาความรู้สึกว่าการที่เราจะนั่งอยู่บนวีลแชร์แล้วจะไปตามสถานที่ต่างๆนั้นแน่นอนวันนี้เราอยู่กันกลางกรุงเทพมหานครสิ่งที่ผมได้เจอวันนี้ถ้าเทียบกับสิ่งที่พี่น้องคนพิการได้เจอยังถือว่าเป็นขั้นอนุบาลมากความแตกต่างเพียงแค่ 3-5 เซนหลุมเล็กๆที่อยู่ตามทางเท้าที่คนเราอาจจะคิดไม่ถึงก็เกือบจะทำให้ผมล้มหน้าคว่ำคารถเข็นมาแล้วไม่ว่าจะพิการในประเภทสถานะใดก็แล้วแต่ทุกวันที่ออกจากบ้านล้วนแล้วแต่เป็นความท้าทายไม่รู้เลยนะครับว่าอุบัติเหตุหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันดังนั้นวันนี้ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงอยากจะมาได้พิสูจน์ได้รู้สึกกับตัวเอง เพื่อที่คิดว่าจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องคนพิการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็ต้องขอบคุณทางท่านรัฐมนตรีทางทีมงานเป็นอย่างมากนะครับ อย่างที่ท่านบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยทั้งรู้แล้วก็ท่านก็รู้สึกไปกับพวกเรา ท่านได้มาทดลองในการใช้ชีวิตอยู่บนสภาพแวดล้อมในการเดินทาง ซึ่งก็จะทำให้ท่านเข้าใจนะครับ คนพิการแต่ละประเภทนะครับ ว่าต้องเผชิญกับอุปสรรคและความยากลำบากในการเดินทางอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าคนพิการเนี่ยมีเสรีภาพในการเดินทาง ก็จะนำไปสู่เสรีภาพในเรื่องอื่นๆด้วย จะนำไปสู่การเข้าถึงสิทธิ์อย่างเช่นถ้าเดินทางได้ก็สามารถที่จะไปเรียนได้ไปทำงานได้นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างไม่มีอุปสรรคนะครับ
อารยสถาปัตย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดที่ผู้พิการทางสายตาหรือวีลแชร์หรือผู้สูงอายุก็สามารถที่จะไปใช้ร่วมกันได้ จึงอยากให้มีการรณรงค์เรื่องนี้ เพราะประโยชน์ที่ได้รับก็คือผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุก็ได้รับเกิดขึ้นด้วย ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้คือสิ่งที่เราเจอครับจากการที่ท่านรัฐมนตรีนะครับผู้บริหารของประเทศเราเนี่ยนะครับได้ลงมาลงพื้นที่เอง แล้วก็ได้เห็นว่าเรามีสิ่งที่จะต้องทำไปอีกเยอะเลยครับในการที่จะพัฒนาอารยสถาปัตย์
เราอยากขอวอนให้หน่วยงานของรัฐทุกภาคส่วนนะครับ ที่มีหน้าที่ในการกวดขันน็อตเหล่านี้ ให้มันตึงให้มันแน่นพอที่พวกเราใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย
รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ท่านได้ลงมารับรู้ถึงความรู้สึกของพี่น้องที่นั่งรถวีลแชร์ว่าความลำบากของฟุตบาททางเท้ามันเป็นยังไงบ้าง ก็อยากขอช่วยสนับสนุนทำเรื่องฟุตบาททางเท้า แล้วก็รวมถึงเงินกองทุนสำหรับคนพิการ อยากให้พี่น้องคนพิการได้สามารถจับต้องได้เยอะๆมากกว่านี้ครับแล้วก็พูดถึงสิทธิพี่น้องคนพิการโดยรวม ก็ขอฝากท่านวราวุธได้นะครับผลักดันโครงการที่มีประโยชน์สำหรับพี่น้องคนพิการกราบขอบคุณท่านมากๆครับ
กระทรวงพม.ส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม เย้